เงินไหน อะไรวะ โอ้โห มื้อเย็นวันนี้ครับมันไม่ธรรมดาครับถึงแม้หน้าตาอาหารจะธรรมดาแต่มันก็ไม่ธรรมดาครับอันนี้อันแรกเลยครับ เมนูแรก มันเป็นเนื้อวัวแกงกับใบชะพลูใครเคยกินบ้าง นี่เลยครับหากินได้ที่นี่เท่านั้น เริ่มต้นด้วยแกงวัวใส่ใบชะพลู <laughs> เนื้อวัวเหนียวหนึบ แล้วก็หอมกลิ่นใบชะพลู ส่วนอันนี้ แกงอีกอันหนึ่งครับเป็นสไตล์แบบเครื่องเทศจีนหมาร่า แล้วก็เนื้อปลาโอ้โห ปลานะครับปลาสดๆเลยเป็นชิ้นๆแกงกับเครื่องเทศแบบจีน สไตล์มาล่า โอ้โห แกงปลาเนื้อปลาสดๆ
ไม่นะ
เข้มข้นหอมเครื่องเทศ ผสมหมาล่า หื่นได้ใจ อันนี้ครับลาบงัวครับ ลาบงัวที่หน้าตามันเหมือน มันจะพิเศษนิดนึงนะครับมันจะเป็นสไตล์อีกแบบนึงนี่กินคู่กับผักอันนี้ครับ โอ้โหผักสดๆนะฮะ ไม่ธรรมดา ลาบงัว สไตล์บ้านๆ พิเศษคือ มะแขว่นฮะใส่มะแขว่นครับอันนี้ครับ ลองดู สุดยอด นี่ครับ ผสมผสานกับข้าวเหนียว ลองดู อิ่มแล้วครับ ที่นี่ที่เดียวร้านอาหารระเบียง สวนเจ้าอนุวงศ์ครับ ไม่ซ้ำใคร ขอบคุณครับที่ติดตามชมซินแบดขอบคุณครับ